อีกหนึ่งเรื่องในซีเกมครั้งนี้นะครับที่นักกีฬารวมถึงแฟนกีฬาชาวไทยอยากเห็นก็คือโฉมของเหรียญรางวัลทั้งเหรียญทองเหรียญเงินและก็เหรียญทองแดงนะครับวันนี้ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการเปิดเผยโฉมเหรียญรางวัลทั้ง3เหรียญออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกเพียง 18 วันนะครับมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพก็จะเปิดฉากขึ้นอย่างที่ทราบกันนะครับว่าเราใช้ 3 จังหวัดหลักในการเป็นเจ้าภาพประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานครชลบุรีและสงขลา ล่าสุดทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับได้เผยโฉมเหรียญรางวัลซีเกมและอาเซียนพาราเกมออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จุดเด่นของเหรียญรางวัลนะครับมีการนำเอกลักษณ์ลายกริดในศิลปะไทยซึ่งใช้เป็นสัญลักษณ์ประจำการแข่งขันมาผสมผสานเข้ากับลายเส้นกรอบสนามกีฬาแสดงถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยด้วยการผสมผสานกีฬากับศิลปะไทยได้อย่างลงตัว ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเผยว่าเหรียญรางวัลซีเกมครั้งที่ 33 สื่อให้เห็นถึงกีฬากับศิลปะและความร่วมมือระหว่างประเทศกับอัตลักษณ์ความเป็นไทยภายใต้แนวคิด Play by the Rules ซึ่งสะท้อนถึงกฎกติกาและวินัยอันเป็นรากฐานของความยุติธรรมการมีน้ำใจเป็นนักกีฬาและให้ความเคารพคู่แข่งนะครับ เหรียญรางวัลผลิตจากวัสดุที่มีความแข็งแรงทนต่อแรงกระแทกมีการชุบสีทองสีเงินและก็นิกเกิลนะครับไม่หลุดลอกขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 8.5 เซนติเมตรความหนาเหรียญ 0.8 เซนติเมตรข้อความและโลโก้ก็มีความคมชัด ด้านหน้าเป็นโลโก้การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 นะครับส่วนด้านหลังเป็นโลโก้สหพันธ์กีฬาซีเกมพร้อมข้อความการแข่งขันพื้นหลังของเหรียญรางวัลเป็นลายสานไทยสัญลักษณ์แห่งการถักทอสายใยแห่งมิตรภาพโดยเส้นสายที่ประสานเข้าด้วยกันนะครับเปรียบเป็นความร่วมมือความสามัคคีความต่อเนื่องของนักกีฬาประชาคมอาเซียนทุกประเทศและสื่อถึงพลังของกีฬาในการเชื่อมโยงผู้คนวัฒนธรรมและความภาคภูมิใจแบบไทย ผู้ว่ากกท.กล่าวต่อว่าส่วนเหรียญรางวัลในอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 นะครับซึ่งจะแข่งระหว่างวันที่ 20-26 มกราคมปีหน้าที่จังหวัดนครราชสีมาใช้รูปแบบเดียวกันมีการเปลี่ยนแปลงที่โลโก้และสัญลักษณ์ในเหรียญเท่านั้น ขณะเดียวกันนะครับเหรียญรางวัลทุกชิ้นที่ผลิตขึ้นคำนึงถึงมาตรฐานเป็นสำคัญทุกเหรียญมีความแข็งแรงทนทานและสวยงามมั่นใจว่าเหรียญรางวัลนี้จะเป็นเหรียญแห่งชัยชนะและนำมาซึ่งความภาคภูมิใจของนักกีฬาทุกคนครับ